นั่งเรือข้ามฟาก คนละ8 บาทเองนะวีว่า อลังกา โคสอลังกาโคส นี่เป็น เดเลียนโอเรียนเต็น เมื่อก่อนนี้ก็บอกว่าเป็นโรงแรม ที่มีบริการดีเยี่ยมอันดับหนึ่งของโลก ก็ไม่ใหญ่มาก เล็กกว่าแชงกรีล่าเยอะ อันนี้น่าจะเป็นพวกแขก VIP มั้งครับ เขาจะมีท่าเรือของใครของมันนะ เรือดินเนอร์ กลุ่มนี้ก็น่าจะรับมาจากท่าทางอื่น ดูจากห้องที่เปิดไฟนี่คนพักเยอะนะครับ แต่ละห้องที่เปิดไฟก็มีคนพัก โรงแรมแชงกรีล่าครับนี่ อันนี้โรงแรมอะไรไม่แน่ใจ รอเข้าเทียบท่า มันจะขึ้นฝั่งนี้ทุกทีได้ขึ้นฝั่งโน้น แปลกดี ที่ขึ้นโน้น โอ้ยังหมด
<laughs>
ที่
ขึ้นที่เดิมแต่ เรือเขารอ อีกลำมึงออกไป คนก็มารอลงอยู่ <laughs> โอ้ได้ไปขึ้นท่าตรงโน้นนะ นี่ก็ลำเรือด่วนเจ้าพระยา ถ้าโยกจะถอยใส่ตรงนี้ ขึ้นเรือมาครับ นั่นก็ตึกขึ้นใหม่อะไรมันสร้างสามตึกนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ก็จะไปขึ้น รถไฟฟ้า